เดี๋ยวก็หลุด
ตุ๊บกัดเลยปุ๊บ
อยู่ตรงนี้เลย
ฮะ
อยู่ตรงนี้เลย
ตีไหนก็ตีไปดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไงโดดด้วยโดดด้วยโดดกี่ครั้งโดดกี่ครั้ง โดดกี่ครั้ง
โอ้ น่ารักแก
น่ารักไหมกบยางแก้คันจิ๋วครับผม กัดโดดเป็นจิงโจ้เลย ถ่ายไว้ไหม
ที่หายแล้ว
เนี่ยครับ สองไม้มั้งประมาณสองไม้ครับมากับเซ้งคัน คันยักษ์ทองครับแล้วก็ลอกทศกัณฐ์ครับผมเนี่ยครับ วู้ฮู้ สุดยอดเลยครับผมนี่ คู่กัน
ไม่จริง
เอา เดินกลับไปปีนต้นไม้เล่นอีก โอเคครับผมฝากไว้ได้ครับผม กบยางแก้คันจิ๋วครับปลาตัวแรกมาแล้วอากาศดีครับวันนี้ก็โอเคเลย ฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวช่วยเขาก่อน สุดยอดมากครับผม